กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งอ่า ข่าวของอ่าประเทศกัมพูชาเนาะทุกคน เป็นหยังรัฐบาลของ ประเทศกัมพูชาจึงโวยวายเนาะทุกคน ว่าสีหนุวิลล์เป็นเมืองร้างเพราะไทยเนาะทุกคนเนาะเพราะเหตุใดเนาะเนาะทุกคน รัฐบาลของอ่ากัมพูชาจึงอ่า คิดว่าเป็นอ่า เพราะประเทศไทยเนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังนำกันเนาะทุกคน
นายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับหรือว่าฮุนมาเนตนั้นได้ออกมาโวยสื่อนอกนะครับว่าตีข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำลายชื่อเสียงของกัมพูชา ซึ่งก็ส่งผลทำให้เมืองสีหนุวิลล์นั้นกลายเป็นเมืองร้างในที่สุด ซึ่งนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตนะครับของกัมพูชานั้นก็ได้แถลงในเวทีส่งเสริมการลงทุนเมืองสีหนุวิลล์หลังจากที่ภายในเมืองนั้นนะครับเจอปัญหาตึกนับร้อยหลังเป็นตึกร้างนะครับที่สร้างไม่เสร็จโดยนักลงทุนชาวจีน ซึ่งก็ถูกทิ้งร้างเอาไว้ โดยเตรียมแผนที่จะแก้ปัญหาทั้งการให้วีซ่าพิเศษและก็สิทธิประโยชน์ทางภาษี แก่นักลงทุนที่ซื้ออาคารมูลค่ามากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐ แต่มีเงื่อนไขนะครับว่าต้องซ่อมแซมและก็บำรุงรักษาอาคารเหล่านี้ด้วย ทั้งนี้นะครับผู้นำกัมพูชานั้นก็ยังกล่าวถึงการที่เมืองสีหนุวิลล์ซึ่งเป็นเมืองตากอากาศริมทะเลนะครับหยุดพัฒนาอย่างกระทันหัน จนทำให้มีอาคารร้างถึง สามร้อยหกสิบสอง แห่ง หยุดพัฒนาอย่างกระทันหันนะครับ ตามข้อมูลจากกระทรวงการคลังของกัมพูชา โดยมีการกล่าวโทษกับสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่เผยแพร่ข่าวทำลายชื่อเสียงของเมืองที่เป็นความหวังในการดึงดูดนักท่องเที่ยวของประเทศกัมพูชา ซึ่งในนั้นเนี่ยนะครับก็มีคนไทยไปทำสื่อบ้าง คนจีนนะครับที่ไปทำสื่อเสียเสียหายนะครับกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศกัมพูชา ซึ่งรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยครับก็มีการโวยกับสื่อว่าเขาเข้ามาทำข่าวในสีหนุวิลล์นะครับก็เลยส่งผลทำให้สีหนุวิลล์นั้นกลายเป็นเมืองร้าง เพราะว่าทำลายชื่อเสียงบอกว่าสีหนุวิลล์เนี่ยมีแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งทางด้านนายกรัฐมนตรีเนี่ยครับก็ได้มีการกล่าวเสริมว่ามันใช้เวลานานในการสร้างชื่อเสียงที่ดี เพื่อให้ผู้คนอยากจะมาเที่ยวชมนครวัดหรือว่าเมืองสีหนุวิลล์แต่ชื่อเสียงนี้ก็ถูกทำลายในเวลาเพียงแค่ หก เดือนเท่านั้น หลังการเผยแพร่บทความนะครับจากสื่อต่างประเทศ ซึ่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ได้กล่าวเสริมไปอีกนะครับว่าคนที่มาทำข่าวกับเมืองสีหนุวิลล์หรือว่าประเทศกัมพูชานั้น ก็มักจะทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องเสียหายๆนะครับทำลายชื่อเสียงของประเทศกัมพูชา ทั้งนี้นะครับในปี สองพันสิบเก้า สำนักงานข่าวต่างประเทศเนี่ยก็ได้มาเผยแพร่บทความเกี่ยวกับบ่อนคาสิโนนะครับที่เป็นต้นตอปัญหาอาชญากรรมในเมืองสีหนุวิลล์จากนั้นในปี สองพัน พันยี่สิบสอง ก็มีการจัดทำสารคดีเกี่ยวกับทาสของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งก็นำเสนอข้อมูลของผู้คนที่ถูกหลอกนะครับหรือเต็มใจไปทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งก็มักจะอยู่ในคาสิโนที่เมืองสีนุวิลในขณะที่ฮุนมาเนตนะครับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานั้น ก็ได้ยืนยันว่ารัฐบาลกัมพูชาจะทำให้สีนุวิลน่าดึงดูดนะครับมากยิ่งขึ้น ด้วยนโยบายเขตปลอดภาษี และก็เพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน ตลอดจนเสริมสร้างการสร้างรีสอร์ทนะครับและก็บริการอื่นๆสำหรับนักท่องเที่ยวและก็ดำเนินการอย่างจริงจังมากขึ้น เพื่อป้องกันอาชญากรรม โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของกัมพูชานะครับได้เปิดเผยว่ากัมพูชานั้นจำเป็นที่จะต้องใช้เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อจัดการกับปัญหาอาคารร้างในสีนุวิลซึ่งย้อนกลับไปนะครับในปี สองพันสิบหก การลงทุนในสีนุวิลนั้นกำลังเฟื่องฟู โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการก่อสร้างร้านอาหาร โรงแรมและก็ร้านค้า แต่นับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับเนื่องจากวิกฤตทางการเงินและก็โควิด สิบเก้า ทุกอย่างนั้นจึงหยุดลง ซึ่งในส่วนของรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของกัมพูชาเนี่ยนะครับก็ได้มีการอธิบายและก็เผยแพร่ว่านอกจากอาคารร้างนะครับ สามร้อยหกสิบสอง หลังแล้ว ก็ยังมีอาคารอีกกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หลังที่สร้างเสร็จแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ถูกเปิดใช้งาน โดยสิ่งจูงใจนะครับที่น่ากังวลของสีนุวิลนั้นก็คือทางด้านผู้ประสานงานระดับจังหวัดนะครับของสมาคมสิทธิมนุษยชนและก็การพัฒนากัมพูชานะครับแสดงความกังวลว่านโยบายจูงใจต่างๆ อาจจะทำให้มีคาสิโนภายในสีนุวิลเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลใจมากนะครับเนื่องจากคาสิโนเหล่านี้เป็นต้นตออาชญากรรม ยาเสพติดและก็การค้ามนุษย์ ในขณะที่นักวิจัยด้านสังคมและก็การเมืองนะครับชี้ว่าปัญหาการคอร์รัปชันในสีนุวิลนั้นทำให้นักลงทุนเนี่ยนะครับจากชาติตะวันตกกลัวที่จะเข้าไปลงทุนในเมืองนี้ สถานการณ์ตึกร้างเนี่ยนะครับก็จะแย่ลงเรื่อยๆ เพราะว่ามีเพียงนักลงทุนชาวจีนเท่านั้นที่เต็มใจจะรับมือกับปัญหาคอร์รัปชันเขากล่าวเสริมอีกนะครับว่านักลงทุนในยุโรปและก็สหรัฐอเมริกานั้นไม่ต้องการเกี่ยวกับการละเมิดสิทธิมนุษยชน และทางด้านของนักวิจารณ์การเมืองประเทศกัมพูชานะครับก็มองว่านโยบายจูงใจของรัฐบาลจะไม่ดึงดูดนักธุรกิจดีๆ ให้เข้าไปลงทุนฟื้นฟูอาคารร้างในสีนุวิลสาเหตุหลักนะครับก็เพราะว่าระบบกฎหมายนั้นถูกเหยียบย่ำโดยผู้มีอำนาจ ตลอดจนปัญหาการทุจริตนะครับและก็อาชญากรรม สิ่งที่จูงใจฮุนมาเนตจะไม่ช่วยเศรษฐกิจของประเทศกัมพูชาหรือว่าท้องถิ่นได้ แต่จะดีต่อการฟอกเงินเท่านั้น นักลงทุนที่ดีนั้นจะไม่ลงทุนในอาคารร้างเหล่านี้ ซึ่งนี่นะครับก็คือปัญหาของประเทศกัมพูชาในขณะนี้นะครับที่ทางด้านรัฐบาลฮุนมาเนตนั้นกำลังจะแก้ไขแต่ก็มีการออกมาโวยสื่อนอกนะครับว่าตีข่าวใส่ร้ายบอกว่ากัมพูชาเนี่ยนะครับมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทำลายชื่อเสียงของสีนุวิลและก็ประเทศกัมพูชาทำให้นักลงทุนพากันแห่หนีกันหมดนะครับไม่อยากจะลงทุนในประเทศกัมพูชาแล้ว ซึ่งทางด้านรัฐบาลของกัมพูชาเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวไว้ประมาณนี้นะครับ เมื่อหลายสิบปีก่อนสีนุวิลนะครับเมืองชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของกัมพูชา ที่หันหน้าเข้าอ่าวไทย เคยเป็นเมืองตากอากาศจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เมืองชายหาดริมทะเลของเมืองสีหนุวิลล์นะครับ หรือจังหวัดกำปงโสมของกัมพูชา ห่างจากกรุงพนมเปญไปประมาณ สองร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร เคยเป็นเมืองที่มีชายหาดสวยติดอันดับของเว็บไซต์ท่องเที่ยวจากทั่วโลก นอกจากนี้นะครับก็ยังเป็นเมืองท่าที่มีท่าเรือน้ำลึกที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในประเทศกัมพูชา แต่หลังจากนั้นสีหนุวิลล์เนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเมื่อรัฐบาลกัมพูชาที่มุ่งเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ โดยมีเป้าหมายเพื่อก้าวสู่เป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางระดับสูงภายในปี สองพันสามสิบ หนึ่งในนโยบายของรัฐบาลเนี่ยก็คือการเปิดให้ต่างชาตินั้นเข้ามาลงทุนได้อย่างเสรี โดยเฉพาะกับกลุ่มทุนจากประเทศจีน โดยเฉพาะในกำปงโสมนะครับที่รัฐบาลเนี่ยเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษสีหนุวิลล์ ซึ่งก็เริ่มพัฒนาขึ้นตั้งแต่ปี สองพันแปด เปลี่ยนเมืองท่องเที่ยวชายทะเลให้เป็นเมืองใหญ่ที่มีโครงการก่อสร้างคอนโด โรงแรม คาสิโน ร้านอาหาร และศูนย์การค้าผุดขึ้นเป็นจำนวนมาก โครงการขนาดยักษ์เกิดขึ้นพร้อมกับเงินทุนจีนนะครับที่หลั่งไหลเข้ามามหาศาล จนทำให้สีหนุวิลล์เนี่ยถูกวางเป้าหมายเป็นเมืองเซินเจิ้นแห่งประเทศกัมพูชา ขณะที่กัมพูชาเองนั้นก็มุ่งหมายที่จะให้สีหนุวิลล์นั้นกลายเป็นมาเก๊าแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เช่นเดียวกันกับชาวจีนที่หวังจะกอบโกยก็หลั่งไหลเข้ามาในสีหนุวิลล์หลายแสนต่อคนนะครับต่อปีเลย แต่ทว่าในเวลานี้เนี่ยสีหนุวิลล์นั้นกำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก โดยเฉพาะเมื่อทุนจีนนั้นเริ่มม้วนเสื่อหอบเงินทุนกลับบ้าน โครงการก่อสร้างจำนวนนับพันแห่งต้องกลายเป็นโครงการก่อสร้างที่สร้างไม่แล้วเสร็จ นอกจากนี้คนทำธุรกิจนั้นก็ยังมีปัญหาความขัดแย้งเรื่องของที่ดินตามมาอีกมากมาย การเติบโตและซบเซาลงของสีหนุวิลล์นั้นก็ถือว่าเป็นภาพสะท้อนปัญหาของประเทศที่กำลังพัฒนานะครับที่พึ่งพาการลงทุนจากต่างชาติมากจนเกินไป โดยเฉพาะสีหนุวิลล์ที่เติบโตขึ้นมาได้ด้วยการพึ่งพาอุตสาหกรรมคาสิโน โดยเฉพาะธุรกิจคาสิโนออนไลน์นะครับที่ทำให้เมืองขยายตัวอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แต่อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบเก้า รัฐบาลกัมพูชานั้นก็ประกาศห้ามเล่นคาสิโนออนไลน์ทั่วประเทศจากแรงกดดันของรัฐบาลจีน เหตุผลเพราะอุตสาหกรรมนี้นะครับถูกกลุ่มแก๊งอาชญากรรมจีนเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือหลอกลวงผู้คนที่ดูดเงินไหลเวียนมาเป็นจำนวนมหาศาล และนั่นเองนะครับก็ส่งผลให้กลุ่มทุนจีนนั้นเริ่มถอนทุนกลับประเทศไป ชาวกัมพูชาจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาทำงานในสีหนุวิลล์อีกมหาศาลนั้นก็เลยต้องตกงานนะครับ ซ้ำร้ายแล้วเนี่ยปลายปีต่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ก็ยังเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีก โรคระบาดที่ปิดกั้นการเดินทางทำให้โลกทั้งโลกนะครับ และก็สถานการณ์ในสีหนุวิลล์นั้น เลวร้ายลงไปอีก ไม่ว่าจะเป็นอาคารสำนักงานที่ว่างจากบริษัทพนันออนไลน์ต้องปิดตัวลง เปลี่ยนไปเป็นฐานปฏิบัติการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงคนไปทั่วโลก และเป็นอีกหนึ่งแหล่งดึงดูดแรงงานผิดกฎหมายเข้าสู่ประเทศ เว็บไซต์นิเคอิของญี่ปุ่นเนี่ยนะครับก็มีการรายงานข่าวว่าเวลานี้สีนุวิลนั้นมีอาคารที่สร้างไม่เสร็จจำนวนมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่ง โดยการก่อสร้างในโครงการเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ถูกระงับลงไปแล้ว ขณะที่ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสีนุวิลหลังจากการขยายตัวยุติลงเนี่ยก็คือการก่อสร้างถนนทางเท้าและระบบระบายน้ำใหม่ ที่รัฐบาลนั้นจำเป็นต้องสร้างขึ้นใหม่ หลังจากที่การพัฒนาอย่างรวดเร็วในช่วงที่ผ่านมาทำลายโครงสร้างพื้นฐานส่วนใหญ่ของเมืองเนี่ยลงเกือบจะทั้งหมดเลย โดยบรรดานักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชาวจีนที่ยังเหลืออยู่ ซึ่งเงินเนี่ยก็จมลงไปกับโครงการก่อสร้างทั้งหลาย ต้องดิ้นรนเรียกร้องให้รัฐบาลท้องถิ่นลดภาษีและก็สร้างมาตรฐานราคาค่าเช่าพื้นที่ และขอให้รัฐบาลของกัมพูชานั้นเป็นตัวกลางเจรจากับนายทุนเจ้าของที่ดินของชาวกัมพูชานะครับ เพื่อแก้ไขความขัดแย้งที่เป็นปัญหาเรื้อรังในสีนุวิล ตัวอย่างเนี่ยก็มีให้เห็นจากนักพัฒนาชาวจีนนะครับที่เข้ามาทำธุรกิจในสีนุวิลตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สร้างโรงแรมมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยหก ล้านบาท เสร็จสิ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ แต่ไม่สามารถที่จะเปิดให้บริการได้ และก็ยังมีปัญหาขัดแย้งกับนายทุนเจ้าของที่ดินที่ต้องการฮุบกิจการของเขานะครับ แล้วก็กลายเป็นปัญหาคาราคาชังที่นักลงทุนหลายๆคนนั้นกำลังเผชิญอยู่ นักวิเคราะห์เนี่ยก็มองว่าบรรดานักลงทุนที่ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้ยังคงยื้อเวลาและก็ยื่นข้อเสนอให้กับบรรดานายทุนเจ้าของที่ด้วยความหวังว่าวันหนึ่งนั้นนักลงทุนเนี่ยจะกลับมาที่สีนุวิลอีกครั้ง ความหวังที่ว่าเนี่ยนะครับก็เลือนลางและก็อาจจะไม่เกิดขึ้นในเร็วๆวันนี้ ขณะที่การประเมินราคาที่ดินนั้นอยู่ในมือกลุ่มทุนที่มีอิทธิพลในประเทศกัมพูชา ข้อเสนอของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชาวจีนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้รับการตอบสนองเช่นกันนะครับ แม้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเองเนี่ยจะพยายามที่จะจัดการปัญหาด้วยการสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินแผนการพัฒนาสีนุวิลให้เป็นศูนย์กลางการค้าบริการและขนส่งของภูมิภาคแล้วก็ตาม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวนายกรัฐมนตรีของกัมพูชา
โอเคเนาะทุกคนเราก็ฟังกันมาแล้วจนจบคลิปเนาะทุกคน นี่แหละเนาะทุกคนก็เป็นเหตุผลที่รัฐบาลของกัมพูชาเพิ่นออกมาโวยวายเนาะ คนคลิปก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าคอยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ไปซอกคลิปมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันต่อไปเนาะทุกคน โอเค คลิปนี้ขอตัวก่อนทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย ขอบใจ